อ่ะ มาต่อ โชคชะตาของขักบอเอกตอนจบ ไปพบกับลูกท้อ
桃子，
ลูกท้อ
我可能要过很久才能回来，
ครั้งนี้ข้าอาจไปนานมากกว่าจะกลับมาหาเจ้า
你自己去玩吧。
ไปเที่ยวเล่นก่อนเถอะ
曲盟主，
หัวหน้าขักพวกเราจะต้องกลับมา
我们一定能回来的。
走吧，
อย่างแน่นอน
去开封。
ไปไคฟงกันเถอะ เข้าไปถนนมืด เมื่อกี้มีป้ายอะไร ดูหน่อย ไม่รู้อ่านไม่ออก
叫丁球来见我。
เรียกเต็งขิวมาพบข้า
不好意思，
ขอโทษด้วยท่านอาจารย์ปู่เต็งไม่อยู่
丁师爷不在。哟，曲盟主，
หัวหน้าคักไม่นึกเลยว่าจะพบท่านที่ถนนมืดนี้นะ
没想到在黑街还能看到您呢。曲盟主身份高贵，
ฐานะหัวหน้าขักสูงส่งแต่ในถนนมืดก็มีระเบียบของถนนมืด
但黑街有黑街的规矩，想见我们老大，
หากต้องการพบลูกพี่พวกเราก็ต้องมีของตอบแทนอะไรบ้าง
得留下点什么。
留下什么？
ตอบแทนอย่างไรล่ะ
本事。
ความสามารถ
少侠，
ยอดฝีมือ
拜托你了。
ฝากเจ้าด้วย
交给我便是。
ให้ข้าจัดการได้เลย
曲盟主大驾光临，地街蓬荜生辉，进来说话。
การมาเยี่ยมเยือนของหัวหน้าคัก ทำให้ถิ่นข้าครึกครื้น ราชาอสรพิษออกมา
明人不说暗话，
ผู้เที่ยงตรงโปร่งใสไม่พูดสิ่งลับลมคมใน
黑街如今是沈龙手罩着的地盘，与天风盟井水不犯河水。
ตอนนี้ถนนมืดมีหัวหน้าซิมคอยดูแลพื้นที่ส่วนนี้
曲盟主此来定是有要紧的事。
ต่างคนต่างอยู่กับพรรคยอดสวรรค์ หัวหน้าขักมาที่นี่เองคงมีเรื่องสำคัญสินะ
私事，
เรื่องส่วนตัวน่ะ
若贵寨可以帮忙，
หากถิ่นเจ้าช่วยเหลือได้
我当重谢。
ข้าจะตบรางวัลอย่างยิ่งใหญ่
好说。
พูดได้ดี
不久前，有人探到个墓，
ไม่นานนี้มีคนพบสุสานแห่งหนึ่ง
得了一批唐天宝年间的白玉雕像，
ได้รับรูปปั้นหยกขาวจำนวนมากใน
这批雕像最后是落在了黑街的手里吧？
รัชสมัยถังเทียนเป่า สุดท้ายก็ตกมาอยู่ในกำมือของถนนมืดสินะ
这个
สิ่งนี้
曲盟主是要接盘？
หัวหน้าขักจะรับไปต่อเหรอ
你怕我出不起价钱？
เจ้ากลัวว่าข้าจะให้ราคาไม่พอหรือ
话不是这么说，
ไม่ได้จะพูดเช่นนั้น
要么我们先去看货，
ให้พวกข้าพาไปดูสินค้าก่อนดีกว่า
货您看上了，价钱好说。
ท่านเห็นสินค้าแล้วค่อยว่ากันเรื่องราคา
可以。
ได้สิ
东西贵重，
สินค้าล้ำค่าเช่นนี้ขอให้หัวหน้าขักมากับข้าคนเดียว
曲盟主单独跟我来吧。
等一等，我要随身保护曲盟主的安全。
รอเดี๋ยวก่อนข้าต้องตามไปรักษาความปลอดภัยให้หัวหน้าขักนะ
无妨，黑街还不敢动我。
ไม่เป็นไร ถนนมืดไม่กล้าลงมือทำอะไรข้าหรอก
你且吃我书信，去帮我办接下来的事吧。
曲盟主，请。
เชิญหัวหน้าขัก ตอนนี้ขักบอเอ็กก็จะแยกออกไปดูหยกขาวนะคะ เพื่อที่จะมาทำปลอม ทำเป็นของปลอม เราก็จะอ่านจดหมายของขักบอเอก
曲盟主给了3封书信，
หัวหน้าขักมอบจดหมายมาให้ 3ฉบับ
先去，
ต้องไปที่
就去四海珍奇吧。
ร้านขุมทรัพย์จตุสมุทร ไปที่สมาคมพ่อค้า แหม ผ่านลานประหารโอเสี่ยวป้อแล้วมันเศร้าใจ
少侠，好久不见。
ไม่พบกันนานเลย ยอดฝีมือ
朱大小姐，
คุณหนูใหญ่จูได้ยินว่าร้านของคุณหนูมีช่างหยกฝีมือเป็นหนึ่งในใต้หล้านามว่าจูเกิ้ง
听闻贵店有一位天下第一玉匠，名叫朱锦，我有事想要拜托他。
ข้ามีเรื่องอยากไหว้วานเขา
<laughs> 是有此人，
<laughs> มีคนผู้นี้จริง
但他不见外人，
แต่เขาไม่ยอมพบคนนอกและไม่ยอมรับการไหว้วานใดนอกจากตระกูลข้า
也不接受除我朱家之外的任何委托。那朱大小姐是否可以帮忙？
งั้นคุณหนูใหญ่จูช่วยข้าได้หรือไม่ข้ามีจดหมายจากหัวหน้าขักมาด้วย
我这里有一封曲盟主的书信。
ส่งจดหมายนะคะ
我依你去说说吧，若他肯见你，事情便算是成了一半。
ข้าขอบอกเจ้าหน่อยแล้วกันหากนางยอมพบเจ้าแสดงว่าสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง
少侠先忙别的，稍后来找我给你答复。
ยอดฝีมือจัดการธุระก่อนอีก แล้วเดี๋ยวข้าจะตามท่านมาพบ ไปอ่านจดหมายฉบับที่สอง
第二封信，
จดหมายฉบับที่สองที่แท้หอ
原来天一阁在开封也有分号，
อาภรณ์สวรรค์ก็มีสาขาอยู่ที่ไคฟงไปกัน
看看去。
ไปพูดกับโซแม้ไล เจ้าของหออาภรณ์สวรรค์
少侠来买衣裳吗？
ยอดฝีมือมาซื้อชุดใหม่หรือ
好巧，
บังเอิญจังเลยที่เจ้าของหออาภรณ์โซมาที่นี่ด้วยตัวเอง
苏阁主竟亲自在此。我今儿是来买布的。
วันนี้ข้ามาซื้อผ้านะ
啊，你是要买明璃纱、
เจ้าจะซื้อผ้าไหมแวววาวผ้าไหมดารา
轻纱绸还是花语缎？
ผ้าไหมพิรุณดีล่ะ
我要买唐时的土火罗香。
ข้าอยากซื้อไหมโตคาเรียน รัชสมัยถัง
啊，少侠说笑了，
ยอดฝีมือพูดเล่นสินะ
我哪来的这种东西？
ข้าจะมีของแบบนั้นได้อย่างไร
实不相瞒，
อันที่จริงข้ามาที่นี่พร้อมกับจดหมายของหัวหน้าขักบอเอก
在下这里有一封曲无意曲盟主的书信。
ก็ส่งจดหมาย
竟是如此吗？
ที่แท้เป็นเช่นนี้
真是天可怜见。
ช่างน่าเศร้า
少侠稍待，
ยอดฝีมือ รอสักครู่
去取我密室内第6个暗格里左手的第5 个盒子来。
ไปนำกล่องที่ 5ในชั้นลับที่6นับจากทางซ้ายของห้องลับมาให้ข้า
是。
ได้ค่ะนายท่าน รอสาวใช้ไปดึงไหมนะคะ แล้วสาวใช้ก็กลับมา
阁主，东西拿来了。
ได้ของมาแล้วนายท่าน
少侠，
ยอดฝีมือ
这便是世间所余不多的土火罗香，
นี่คือไหมโตคาเรียนซึ่งเหลืออยู่ไม่มากบนโลกนี้
此物珍贵，
ของล้ำค่าเช่นนี้จะให้ข้านำไปมอบด้วยตัวเองให้ถึงที่แทนท่านหรือไม่
要不要我亲自走一趟，替你送到地头？
如此甚好，
ดีมากเลยขอบคุณเจ้าของหอโซมาก
多谢苏阁主。
อ่านจดหมายฉบับที่3
第三封信，
จดหมายฉบับที่
去一醉轩找刘勇。
3ไปพบลิ่วย่งที่เรือนเมาไม้
少侠，来喝茶还是来求字？
ยอดฝีมือมาดื่มชาหรือมาหาความรู้
今次我是来借毛笔的。
ครั้งนี้ข้ามาขอยืมพู่กัน
集市之上毛笔甚多，
ในตลาดก็มีพู่กันขายมากมาย
为何要借我们家的？
ทำไมต้องมายืมพู่กันของเรือนพวกข้าด้วย
再说，笔借给了你，
ถ้าให้ยืมไปพวกเราจะใช้อะไรเขียนล่ะ
我们用什么呢？
มันมีอันเดียวหรอวะทั้งเรือนน่ะ
小哥勿恼，
ใจเย็นนะพี่ชาย
我有一封书信要交给柳先生。
ข้ามีจดหมายฉบับหนึ่งมามอบให้ท่านลิ่ว
行，等着吧。
ได้ รอที่นี่แล้วกัน ไอเรือนเมาไม้นี่ก็เควเจ้าปัญหาเหมือนกันตอนแรกๆนะ ตอบปัญหาชาสารสามอย่าง
原来你是代表曲盟主来的。
ที่แท้ท่านก็เป็นตัวแทนของหัวหน้าขักนี่เอง
是啊，
ใช่แล้ว
怎么？
ทำไมหรือ
先生本是曲盟主的好友，
นายท่านเป็นสหายสนิทของหัวหน้าขัก
更曾隶属于寒江盟下。
แล้วเคยเป็นทาสในพรรคกัวกัง
如今虽时移世易，
แม้ว่าเวลาจะผ่านไปเนิ่นนาน
旧时情谊却一日未改。
มิตรภาพก็ยังมั่นคงไม่เปลี่ยน
他已为曲盟主备好了鹅毛祭笔，
นายท่านได้เตรียมพู่กันขนห่านไว้ให้หัวหน้าขักแล้ว
正更衣套马，打算亲自送去。
นายท่านวางแผนจะควบม้าไปมอบให้ด้วยตัวเอง
啊，那太好了。
ฮะ ดีจังเลย
少侠喝口茶再走。
จะดื่มชาสักหน่อยก่อนไปหรือไม่
不用了，我还有要事在身。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้ายังมีธุระต้องจัดการ กลับไปหาจูโสยงวย ไปที่ร้านสมบัติจตุสมุทร
少侠，他愿意见你了，进来吧。
ยอดฝีมือนางเต็มใจพบเจ้าแล้วเข้ามาสิ ไปพบกับช่างทำหยกนะคะ ที่ชื่อว่าจูเกิง
见过朱前辈。
คารวะผู้อาวุโสจู
你可知道，
เจ้าก็รู้ว่าตลอดชีวิตข้าไม่ทำของปลอม
我一生从不制造赝品。
เจ้าใจกล้ามากที่บังอาจมาไหว้วานให้ข้าทำของแบบนี้
你胆子很大，竟敢找我做这种委托。
前辈容禀，
ขอข้าอธิบายก่อนท่านผู้อาวุโสมันไม่ใช่ของปลอมแต่เป็นของดีที่จะช่วยชีวิตคน
这不是赝品，而是救人的良品。
你可又知道，
เจ้าก็น่าจะรู้นะ
要在一天之内伪造出7块盛唐雕工的白玉龙牌，
ว่าการจะทำป้ายมังกรหยกขาวที่เป็นงานแกะสลักสมัยราชวงศ์ถังอันรุ่งเรือง7 ชิ้นในเวลาเพียงวันเดียว
纵使是我，也要耗费极大的心力。
แม้ว่าเป็นข้าก็ต้องใช้แรงกายแรงใจอย่างมากในการสร้าง
前辈，
ผู้อาวุโส
我们实在是救人心切。
พวกข้ามีจิตใจต้องการจะช่วยคนจริง
那你知不知道
ๆ งั้นเจ้าไม่รู้สินะ
我为什么答应见你？
ว่าข้ายอมพบเจ้าทำไม ตัวเลือกโชคชะตามาแล้วนะคะ เราต้องเอาชนะใจจูเกิ้งให้ได้ เลือกอันไหนดี ถ้าตอบข้อหนึ่งข้าน้อยไม่ทราบมันก็จะทื่อๆไปนะ หรือข้อสองผู้อาวุโสคงมีเหตุผลของตนเองอยู่แล้ว เราก็ไม่รู้จริงๆว่าเขายอมพบเราทำไม ตอบข้อสองแล้วกัน เงียบ
前辈，
ผู้อาวุโส
罢了，
พอกันที เจ้าไปบอกขักบอเอก
你且告诉曲无意，
หลังจากธุรกิจครั้งนี้
这一单生意之后，
ข้าไม่ขอเกี่ยวข้องกับแปะฮิวแซอีกต่อไป
我与百晓生一门再无瓜葛，
ในชาตินี้ไม่พบกันอีกตลอดกาล
今生今世永不。
是，晚辈一定转告。
รับทราบ ข้าน้อยจะนำไปแจ้งให้
你去吧，
เจ้าไปซะ
我会依照信中所言，
ข้าไปตามเวลาที่ได้บอกในจดหมาย
准时出现。
ผ่านหรือเปล่าเงื่อนไข ขอดูหน่อยสิ โอ้ ไม่ผ่านนะ หรือว่าเมื่อกี้ต้องตอบว่าข้าไม่ทราบ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาทำใหม่อีกทีก็ได้ กลับไปถนนมืด
嘿嘿，少侠来了，
ฮ่าฮ่ายอดฝีมือมาแล้วเข้ามา
请进，请进。
เข้ามา
切，
ช้าก่อน
这会儿就让我进了。
ครั้งนี้ให้ข้าเข้าได้แล้วเหรอ
少侠说笑了。
ยอดฝีมือนี่เป็นคนตลกจัง ไปกับนักเลงนะ เข้าสู่ห้องลึกลับ
少侠这边请。
ยอดฝีมือฉันทางนี้
曲盟主，
หัวหน้าค่ะ
一切都准备好了。
ทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้วใช่ไหม
嗯，天宝白玉，
ใช่ หยกขาวสมัยเทียนเป่า
盛唐雕工，
งานแกะสลักรัชสมัยถังอันรุ่งเรือง
吐火罗绡，鹅毛细笔，
ไหมโตคาเรียน
四样东西齐全，
พู่กันขนห่าน
自可伪造出天衣无缝的百晓生玉牌。
ครบทั้งสี่อย่างแล้ว ก็สามารถทำป้ายหยกแปะฮิวแซปลอมได้อย่างไร้ที่ติแล้ว
多谢各位前辈相助。
ขอขอบพระคุณผู้อาวุโสที่ช่วยเหลือ
当年百晓生曾欠我一枚玉簪，
ตอนนั้นแปะฮิวแซเคยให้ข้ายืมปิ่นปักผมหยกอันหนึ่งอัน
终生未还。
จนสุดท้ายข้าก็ยังไม่ได้คืนเขาเลย
今日有人敢冒他之名搅乱天下，
วันนี้มีผู้ที่บังอาจทำชื่อเสียงของเขาให้หมองมัว
我便为他做最后一件事吧。
ข้าขอทำเรื่องนี้ชดเชยแทนเขาเป็นสิ่งสุดท้ายแล้วกัน
无意姑娘，你所惹上之人十分棘手，
แม่นางบอเอก ผู้ที่สร้างความลำบากให้เจ้าฝีมือร้ายกาจไม่เบา
若有需要，可尽管开口。
หากต้องการอะไรขอเพียงแค่ปริปากบอกเรา
不错，
ไม่เลว
此事凶险，
เรื่องนี้อันตราย
何不找上唐盟主一起商量？
เรื่องอันตรายเช่นนี้ไฉนจึงไม่หารือกับหัวหน้าพรรคตึงด้วยล่ะ
天风盟中自有高手如云。
คนในพรรคยอดสวรรค์มีผู้คนมากฝีมือตั้งมากมาย
正因对方十分棘手，
เพราะอีกฝ่ายฝีมือร้ายกาจจัดการยาก
所以更不能去找他们。天一阁、
ยิ่งไม่สามารถไปหาพวกเขา
一醉轩、
หออาภรณ์สวรรค์
四海珍奇、黑街，
เรือนเมาไม้
何者不是在天子脚下
ร้านขุมทรัพย์จตุสมุทร
受庇护而生？
ถนนมืด ล้วนไม่มีที่ใดที่เลือกข้าง และยังทำตัวเป็นกลางมิใช่หรือ
如今天下
ตอนนี้ในใต้หล้าหาความสงบสุขได้ยาก
难得太平，我一己之生死事小，
หากเรื่องเป็นเรื่องตายของข้าคนเดียวนั้น
因我一人而连累众人事大。
เรื่องเล็ก
各位借我助我之恩，
เพราะข้าคนเดียวจึงต้องทำให้เกิดเรื่องใหญ่กับทุกคน
无异是没齿难忘。之后无论生死，
พระคุณที่ทุกท่านหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือกับข้า
定当百倍偿还。
บอเอกจะไม่มีวันลืมจนวันตาย ไม่ว่าจะเป็นตายหลังจากนี้จะต้องตอบแทนเป็นร้อยเท่าพันเท่า
你别说了，
เจ้าไม่ต้องพูดแล้ว
我去刻玉牌，
ข้าจะแกะสลักป้ายหยกให้
你
เจ้า
赶紧画地图吧。
ก็รีบวาดแผนที่ซะ
哎。
ไม่เต็มใจแต่ก็ทำให้นะ
曲盟主这画的地图都看似眼熟，又似不眼熟，
แผนที่ที่หัวหน้าขักวาดล้วนคุ้นตาแต่ก็ดูไม่คุ้นตาจริงๆแล้วท่านวาดสถานที่อะไรไปหรือ
到底画的是哪儿啊？
虚者实之，
วาดความจริงที่ซ่อนภาพลวง
实者虚之。我将许多地形地貌相互融合拼接。
วาดภาพลวงที่ซ่อนความจริง ข้านำลักษณะภูมิประเทศจากหลายที่มาผสมผสานกันไว้
曲盟主保重身体。
หัวหน้าขักรักษาสุขภาพด้วย
没时间了，
ไม่มีเวลาแล้ว
少侠，
ยอดฝีมือ
你先走吧。
เจ้าไปก่อนเถอะ
按照之前所约定的，
เอาตามที่ตกลงกันไว้ก่อนหน้านั้น
替我安排。
จัดการแทนข้าด้วย
我，
เดอ
好吧。
ได้เลย
无意，
บอเอก
必有重谢。
ต้องขอขอบคุณ ออกจากห้องลับ ไปที่เรือนหยก เข้าสู่หมู่บ้าน
相约之处便是这里了。
สถานที่นัดพบคงจะเป็นที่นี่สินะ
曲盟主要我替他探查望风。
หัวหน้าขักให้ข้ามาสืบดูที่นี่แทนนาง มองรอบๆ
这些房子
ห้องขับพวกนี้งดงามมาก
俱都清雅。什么人也没有，
ไม่มีใครเลยสักคนแล้วก็ดูเหมือนไม่มีคนอยู่ที่นี่เร็วๆนี้ด้วย
也不像是最近有过人的样子。约定的时间未到，
ยังไม่ถึงเวลานัดพบ
看来从龙天也还没来。
เหมือนว่าชงเล้งทีก็ยังไม่มา
我先给曲盟主报信吧，
ข้าแจ้งหัวหน้าขักก่อนดีกว่าว่าทุกอย่างปลอดภัยดี
一切安全。
根本没有探查清楚，
ไม่ได้ตรวจสอบที่แห่งนี้ให้แน่ชัดแต่กล้าดีจะส่งสัญญาณบอกว่าที่นี่ปลอดภัยงั้นหรือ
就敢点燃讯号，说此处安全吗？
从龙天。
ฮะ ชงเล้งที
你是曲无一的小跟班吧？
เจ้าเป็นผู้ติดตามขักบอเอกสินะ
他人呢？
แล้วนางล่ะ
抱歉，我取玉牌来迟了。
ขออภัยที่ข้านำป้ายหยกมามอบให้ช้า
进来吧，我不是什么吃人的恶鬼，
เข้ามาสิข้าไม่ใช่ปีศาจร้ายกินคนหรอกนะพวกเจ้าไม่ต้องทำตัวน่าสงสารเหมือนโดนหมาป่ารังแก
你们不用一副被欺负狠了的可怜样子。东西可带来了？
เอาของมาแล้วใช่หรือไม่
带来了，
เอามาแล้ว
东西留在这儿，
ของอยู่ในนั้น
我们带人走。
พวกเราขอคนของเราคืนด้วย
你知道你的破绽
เจ้ารู้หรือไม่ว่าช่องโหว่เจ้าอยู่ที่ใด
在哪儿吗？
我不懂你说什么。
ข้าไม่รู้ว่าเจ้าพูดอะไร
黑街的那批天宝玉佛
พระพุทธรูปหยกพวกนั้นที่ถนนมืดเป็นของที่ข้าเอาไปให้เอง
是从我手里流出去的。
玉匠、
ช่างหยก
五虎罗霄、
ไหมโตคาเรียนพู่กันพิเศษ
特殊的毛笔，这些心思都很对。
ความคิดพวกนี้ถูกต้อง แต่ความคิดที่เจ้าใช้หยกขาวนั่นแค่คิดก็ผิดแล้ว
但你打上那批白玉的主意，一开始就错了。
若我手里真有玉牌，
หากข้ามีป้ายหยกในมือจริง
我何须如此？
ข้าจะทำเช่นนี้ทำไม
不过，
เอาเป็นว่า
我们倒也算是彼此彼此。
พวกเราก็ต่างฝ่ายต่างเสมอกัน
你费尽心机造假玉牌的时候，我也在想方设法
เจ้าทุ่มเท กายใจในการทำป้ายหยกปลอมนั้นขึ้นมา
让你的心上人看起来
ส่วนข้าก็ทุ่มเทความคิดที่จะทำอย่างไรให้คนในดวงใจเจ้าดูเหมือนมีชีวิตอยู่
还活着。
你说什么？
เจ้าว่ายังไงนะ
他体质太差，旧伤新伤的，
ร่างกายเขาช่างย่ำแย่นัก
没撑到这里就活不成了。
แผลเก่าเอ่ยแผลใหม่เอ่ย
我搞了许多药，让他还存着一口气。
ถ้าไม่เก่งกาจพอก็คงทำให้มีชีวิตอยู่ไม่ได้แล้ว
药断了，
ข้าปรุงยาให้เขามีลมหายใจอยู่ต่อตั้งมากมาย
人也没。
หากขาดยาไปก็คงสิ้นลมไปแล้ว
天下之大，
ใต้หล้าอันยิ่งใหญ่ย่อมมีผู้ต้องเสียสละเพื่อรักษาความสงบสุข
为保太平，总要有人牺牲。人生百年，早死晚死，
ชีวิตมนุษย์ร้อยปี
总也要死。
ไม่ช้าเร็วย่อมสิ้นไป
你说对不对？
เจ้าพูดถูกหรือไม่
本座先走了，
งั้นข้าขอตัวก่อน
人你拿去，
เอาคนของเจ้าไปเลย
或许还能撑个一时半刻。
อาจจะมีเวลาเหลือสักชั่วยามกว่า
你们好好温存一番，
พวกเจ้าสั่งเสียกันก่อนลาจากกันให้ดีซะล่ะ
留个念想吧。
ฮะ ไม่นะ
曲盟主，
หัวหน้าขัก ไม่นะ
曲盟主，你别这样，
หัวหน้าขัก ท่านอย่าเป็นแบบนี้ท่านพูดอะไรสักหน่อยสิ
说一句话吧。萧师兄不会有事的，
ศิษย์พี่เฉียจะต้องไม่เป็นอะไรพวกเราพาเขากลับไปรักษาที่จินบูกันเถอะ
我们把他送回真武疗伤吧。
เฉียเต่านังถูกส่งกลับสำนักจินบู พูดคุยกับฮังเซียงจื่อ
萧师兄还没醒吗？
ศิษย์พี่เฉียยังไม่ตื่นอีกหรือ
还要多久才能醒来？
อีกนานหรือไม่กว่าจะตื่นขึ้นมา
可能一日，
อาจจะหนึ่งวันหรือเป็นหนึ่งเดือน
可能一月，没有定数。
ไม่สามารถระบุได้
你几日未休息了，
ช่วงนี้เจ้าไม่ได้พักผ่อนเลย
去休息下吧。
ไปพักผ่อนเสียเถอะ รับทราบ
少侠，
ยอดฝีมือ
你可一切还好？
เจ้าสบายดีหรือไม่
我还好，
ข้าสบายดี
曲盟主呢？
หัวหน้าขากล่ะเจ้าเห็นนางไหม
你见过他吗？
曲盟主打算下山离开了。
หัวหน้าขากกำลังจะลงไปจากเขาแล้ว
啊，
ฮะ
他要走了？
นางจะไปแล้วหรือ
他正在跪拜三清，
นางกำลังคุกเข่าอ้อนวอนต่อซาเซ็ง
说要许个心愿再走。
สามมหาเทพเต๋า น่าจะขอพรแล้วค่อยจากไปน่ะ
我去看看。
ข้าจะไปดูหน่อย
三清在上，
ซานฉิงเบื้องบน
信女曲无意再次立誓，
ท่านฉู่หวูยี่ ด้วยความสัตย์ซื่อของท่าน ข้าขอสาบานว่า
此生此世与笑道人
ในชาตินี้ไม่เคยได้พบกับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
永不相见。如违此誓，
หากข้าผิดคำสาบาน
夭亡而死。
ขอให้มีอันเป็นไป
陌上蒙蒙残絮飞，杜鹃何待春风吹。年年的事不归去，暮月沉烟愁为谁？眉宇细，晓风微，寒城独倚江城水。你会真武吧？我会留在江湖。
เจ้ากลับไปจินบูเถอะ ข้าจะอยู่ที่ยุทธจักร
那以后我要是想你了，
อย่างนั้นถ้าวันหลังข้าเกิดคิดถึงเจ้า
我先看一眼这个江湖就行了吧？
ข้าก็จะมองดูยุทธจักรนี้ก็ได้แล้วสินะ
平儿从来没有后悔过。
เจียนยีไม่เคยเสียใจเลย พี่สาวค่ะ เจ้าดูแลตัวเองดีๆนะ
你们放心，这是我选的路，
พวกเจ้าวางใจเถอะ
这条路
นี่เป็นทางที่ข้าเลือกเอง
我会一直走下去。
เส้นทางนี้ข้าจะเดินต่อไปเรื่อยๆ และนี่ก็คือฉากจบ แบบธรรมดา นะคะ ไม่รู้แหละแบบที่1หรือแบบที่2ยังไม่ได้เปิดเข้าไปดู ชื่อตอนว่าเส้นทางแห่งปัญญา ขักบอเอกเลือกใช้วิธีชนะด้วยปัญญา ปลอมป้ายหยกขึ้นมาใหม่ แต่สุดท้ายก็ถูกจับได้ เฉียเต่านังได้รับบาดเจ็บสาหัส สลบไม่ฟื้น ขักบอเอกเสียใจและโทษตัวเองอย่างมาก จึงสาบานว่าชาตินี้จะไม่มาให้เขาเห็นหน้าอีกเลย อ้อ ตามสไตล์ทารุณจิตใจนะ ฉากจบแบบธรรมดา ค่ะ เราก็จะได้ฉากจบที่1นะคะ เส้นทางแห่งปัญญา ซึ่ง พลาดไปแล้วล่ะ ตอนเลือกตัวเลือกที่คุยกับช่างทำหยกนะคะ ให้เราเลือกตอบข้อแรกนะ เพื่อเอาชนะใจจูเกิ้งนะคะ ให้ตอบว่าข้าไม่ทราบ ข้าไม่รู้ นะคะ เอ้า ได้นี่ เอ้า โอ้โห ขอโทษค่ะ ขอโทษ ขอโทษ เอาใหม่นะ ตอนที่เราคุยกับจูเกิ้งช่างทำหยกนะคะ ให้เราเลือกคำตอบที่บอกว่า ท่านก็คงมีเหตุผลของท่านนะคะ ให้เลือกอันที่2นะ แล้วเราก็จะได้ปลดล็อก ความคืบหน้านะคะ เงื่อนไขชนะใจจูเกิ้งในตอนจบแบบธรรมดา อุ๊ยเลือกถูกแล้วดีใจจังเลย ไม่ต้องมาเล่นใหม่ ไม่ต้องเสียยันเปลี่ยนชะตานะคะ และนี่ก็คือฉากจบแบบธรรมดาแบบที่1เส้นทางแห่งปัญญาของ ตัวละครคู่หูขักบอเอก เดี๋ยวเอาไว้ ครั้งหน้าก็จะทำ ตอนจบแบบธรรมดาอันที่2มาดูกันนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วย